รายการโพธิรักษ์โพธิกิจตอนที่เจ็ดงานอโศกรำลึกครั้งที่สามสิบสองราชธานีอโศก วันที่หกถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงเช้าพ่อครูทำวัดเช้าวันแรกของงานก็จะมีบางครั้งที่ สัญญาณยังไม่พร้อมทางฝ่ายตากล้องก็จะบอกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บางทีก็ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม พ่อครูก็เลยก็มักจะให้อารมณ์ขันนิดหน่อย ท่านก็จะบอก ขันได้พร้อมอาตมาพร้อมแล้ว ปกติพ่อครูก็จะมาก่อนเวลา ที่จะออกรายการนิดหน่อย ก็ประมาณสักตีสามเกือบเกือบจะครึ่ง เพราะว่าตีสามครึ่งนี้เราก็จะพร้อมที่จะสวดมนต์
พวกเรานี่ก็จะเป็นสวดมนต์แบบแปลนะ ทำนองนี้ก็จะไม่ หวือหวานะก็ไม่ไม่มีทำนองเลยนะเป็นแบบคำพูดธรรมดา แต่บาลีของเรานี่ก็จะแปลให้ฟังด้วย ซึ่งตอนผมเป็นฆราวาสเนี่ยรู้สึกว่าจะชอบสวดมนต์แบบอโศกนี่แหละสวดแล้วรู้เรื่อง
ฟังชัดเจน
อ่า
เข้าใจความหมาย
รู้เลยอะไรเงี้ยนะโมตัสสะแปลว่าอะไรภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอะไรเงี้ย
ครับ ขอนอบน้อม ครับ
ซึ่งพระครูก็จะนำสวด หลังจากนั้นพระครูก็จะเทศนาธรรมเป็นการทำวัดเช้า ซึ่งคราวนี้พระครูตั้งใจจะเทศแบบสดไม่ได้เตรียมเนื้อหาเป็นแบบพอเขียนมาทั้งงานเลย
ครับ
ก็เป็นเทศแบบสดๆพระครูก็เทศได้ทั้งแบบสดแบบแห้งนะหรือว่าแบบ มีสคริปต์หรือไม่มีสคริปต์พระครูเทศมาโอ้สี่สิบกว่าปีแล้วนะ เทศแล้วก็ มีแต่เนื้อหาเป็นไปเพื่อพระนิพพานทั้งนั้นนะ ฟังแล้วสองชั่วโมงเต็มเลยนะ แต่ละวันแต่ละวัน ทุกเช้าเลยครูก็จะมาเทศแถมบางวันก็เย็น วันนี้ก็เป็นพิเศษสำหรับอโศกวันวันแรกเลย หลัง
พวกเราก็ตั้งใจฟังกันดีเนี่ย
หลังจากฟังธรรมเสร็จแล้วก็
มันจะเป็นกิจวัตรของพระครูอย่างหนึ่งท่านก็จะฉันเครื่องดื่ม
อาจจะเป็นยาประเภทหนึ่งเช่นบางทีก็เป็นน้ำงางอก
อ๋อ
หลังจากฉันเครื่องดื่มที่เป็นยาแล้วก็จะพูดคุยโอภาปราศัยอีกนะแล้วมีคนมาเยอะเลยล่ะแต่ละงานแต่ละงาน
ครับ ผมก็เห็นประจำนะแต่วันนี้เป็นกลุ่มของคุณหมอเขียวใจเพชรกล้าจนนะ
โอ้หมอเขียวเนี่ยตอนนี้เขามีทั้งปริญญาโทปริญญาเอกนะกลุ่มที่เขามาศึกษากับหมอเขียวเนี่ย
อ๋อ
ก็อนุโมทนากับหมอเขียวเนาะ
ครับน่าอนุโมทนา ช่วงท้ายเห็นว่ามีคนหนึ่งเขามา
ขอคาถาปลอบใจให้กำลังใจ
ขอคาถา ปรากฏว่าสุดท้ายคาถาหรือว่าคติธรรมสั้นๆที่พระครูให้ กลายเป็นสโลกประจำงานอโศกรำลึกไปเลยนะ
พระครูก็ตั้งว่า มีหมู่ฝูงที่ดี
พลี
รีบพลีชีพลุย
ช่วงบ่ายของวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงนั้นมีการประชุมทีมงาน เอฟ เอ็ม ที วี แล้วก็จะพิจารณากันว่าอาจจะมีการเพิ่มสถานีก็เลยมาประชุมพิจารณาความเป็นไปได้ รวมทั้งว่า จะมีสมณะที่จะมาอยู่ประจำที่บ้านราช คือย้ายจากที่สันติอโศกมาด้วย
เขาก็ส่งข่าวกันมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ที่ประชุมเขามีแนวโน้มว่าสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มั้งนะจะย้ายสถานีหลักมาที่บ้านราช นั่นปัจฉาก็เลยไปถามว่าพระครูเห็นยังไงนะ
อืม
พระครูก็บอกว่ามันถ้าให้เลือกสถานีหลักนี่ต้องเลือกที่สันติอโศกเพราะว่าเราทำงานกับคนข้างนอกยังไงก็ต้องสันติอโศก
ครับ อืม
ปัจฉาก็นึกในใจนะว่าสงสัยว่าเดี๋ยวพระครูจะขึ้นไปประชุมด้วยนะ
อืม
สงสัยต้องไปเบรกลูกๆ
ผมเองผมก็ปักใจแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องไปสันติอโศกแน่นอนเลย สุดท้ายเป็นไงครับเวลาขึ้นไปประชุม
โอ้พ่อครูไปนั่งฟัง เอ๊ะตอนแรกเราคิดว่าพ่อครูจะนำเสนออะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นะพ่อครูฟังนะฟัง
อืม
หลวงพี่ถักบุญนะนะ
ครับ
เป็นเทถักบุญก็อธิบายนะว่าจะมาบ้านราชเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ความเป็นไปได้อย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหตามวิศวกรเขาว่านะ
อืม
แล้วมาฟังอาดินาอีกอ่า แม่ใหญ่ประจำ เอฟ เอ็ม ที วี ก็บอกว่าโอ้ควรจะย้ายมาด้วยเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
แม่พ่อครูก็ฟังเฉยนะ
อืม
ฟังเฉยแล้วก็เอามือกุมพระครูคิดอะไรอยู่นะทุกคนคงสงสัยนะส่วนปัจฉารู้แล้วว่าเอ๊ะพระครูคิดอย่างนี้มาก่อนนะนะ แต่ว่าพอถึงจริงๆว่าพระครูไม่ได้ไม่ได้ฟันธงปักธงแต่ฟังลูกๆก่อน
อืม
ฝ่ายเทคนิคบอกอีก
ฝ่ายเทคนิคบอกว่าสัญญาณมันจะ drop ลงทำให้ภาพไม่ชัดนะ
นอนดรอป ภาพจะไม่คมชัด พันเตถักบุญก็บอกอีกเทคนิคมันทำได้
อืมทำได้ทุกอย่าง
แค่เพิ่มเพิ่มเมกะไบต์ของการส่งเหมือนกันนะเพิ่มความละเอียดอีกโอ้เหตุผลมันก็ดีนะ
อืม อืม
ดูแล้วทุกคนก็ไม่ได้ที่จะทะเลาะกันนะผมว่าเขาให้เหตุผลกันดีนะ
ครับ
ฟังกันด้วยว่าเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้ขนาดไหน ที่สำคัญพ่อครูใส่ใจเรื่องสุขภาพของผู้ทำงานนี่สิ
ครับท่านสมณะ
นี่ก็ดี
บางท่านก็เป็นโรคปอด
เออลูกปอด
บางท่านก็โรคตับบางท่านก็ลม
ครับ เอ่อสามรูปที่อยู่ที่โน่นเนี่ยนะ
นะ
เออ
สุดท้ายก็เลยว่าอ้าวงั้นเพื่อสุขภาพของสมณะให้สมณะย้ายมาก่อน
อืม
อ่าแต่ว่าท่านอื่นๆเนี่ยที่จะตามมา ก็แล้วแต่ความเป็นไปได้อ่าค่อยเป็นค่อยไปอะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ
แล้วแต่ อืม ก็ happy กัน จบการประชุมได้ได้ด้วยดีนะครับ
ครับ
ครับสรุปก็คือว่าพระครูอาจจะมีธงนะไม่รู้นะผมว่านะ ผมก็มีธงเหมือนกันนะแต่ถ้าไปในที่ประชุมแล้วทุกคนเอา เก็บธงของตัวเองก่อนนะ
ครับ
แล้วฟังฟังกันนะแล้วก็เข้าใจกันเนี่ยผมว่ามันจะไปได้แต่ทุกคนเอาธงมาฟันกันนะสงสัยหัวล้างข้างแตก
เป็นการ
พอดีเก็บธงไว้ก่อนนะไม่เรามีธงแต่เราไม่ปักธงเราไงเราเราเห็นใจคนอื่น
ครับ นั่นคือการสลายอัตตาของเราก่อน
จริงพ่อครูไม่ต้องสลายนะไม่มีอัตตาแล้วพ่อครูพร้อมเปลี่ยน
ครับ